In your head, in your head, zombie, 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 head, head. What is your head? In your head, zombie, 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 head, head, head. อืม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  สวัสดีครับทุกคน ทุกคนแอบดูผมร้องเพลงนานยังเนี่ย ผมอายนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวซอมบี้แมนที่โหดที่สุดในเซิร์ฟกันนะครับ ผมเลยร้องเพลงซอมบี้เพื่อเรียกความฮึกเหิมและกำลังใจ เพลงซอมบี้ก็เป็นเพลงที่ฮิตมากนะครับ สมัยที่ยายผมยังสาวๆ ตอนนี้พลังซอมบี้แมนของกายหงิดก็ปุ๊บหนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นครับทุกคน นี่คือสุดที่สุดของผมในตอนนี้และซอมบี้แมนเพิ่งเข้าได้ไม่ถึงอาทิตย์ พลังไปถึง หนึ่งจุดห้า ล้านแล้วอะครับทุกคน ส่วนพลังรวมก็ทะยานขึ้นมา เจ็ดจุดหก เอ็ม ครับทุกคน พุ่งทะยานไวมากนะครับ เพราะว่าผมเอาจริงแล้วนะครับทุกคน และนี่ก็คือทีมเต็มของซอมบี้แมนของผม อืมโคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูทีมเต็มของซอมบี้แมนของผม เราจะเริ่มจากออเดิร์ฟก่อนนะครับ เพื่อเรียกน้ำย่อยคุณผู้ชมนะฮะ เราจะใช้แค่ซอมบี้แมนกับด้วงนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าซอมบี้แมนของผมโหดแค่ไหนและทำอะไรได้บ้าง เราจะเอาปู่แฟงดักชายเมทัลไนท์แล้วก็อะตอมิกออกนะครับ เอาปูเข้ามา เอาตั๊กแตนเข้ามา เอาหอยทากเข้ามา เอากบมาอีกตัว โอเค perfect เลยครับ ไปครับ เราไปดูความเทพของซอมบี้แมนของเราเลยดีกว่านะฮะ เท่ากับว่านี่เป็น สองต่อ หก เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกับอันดับสามละกันครับ ไปครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเพชรจ่ายไหวลุยมาแล้วครับซอมบี้แมนของกายหงิดเข้ามาพร้อมกับเหล่าสรรพสัตว์นะครับกบหอยปูตั๊กแตนแล้วก็ด้วงนะครับยังพุ่งไม่นานจบฝั่งตรงข้ามก็ยิงขีปนาวุธไปแล้วครับผมยังไม่มีใครตายนะครับ แล้วก็ตามด้วย Ultimate Skill ของ King นะครับ King Engine ครับ ปัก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 ปุ้งสองล้านเจ็ดถือว่าแรงมากนะครับ เราสรรพสัตว์กายหงิดตายหมดแล้วนะครับ เหลือด้วงเพียงตัวเดียวนะครับที่เป็นสัตว์ซอมบี้แมนของกายหงิดตีธรรมดาไปครับ ยิงปืนไปเปี้ยงซอมบี้แมนของเขาตายแล้วนะครับซอมบี้แมนเขาจะมีแค่สี่ชีวิตนะครับ แต่ว่าซอมบี้แมนของกายหงิดจะมีหกชีวิตนะครับ เพราะว่าซอมบี้แมนของผมขึ้นห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะด้วงเขาเข้ามาต่อยซอมบี้แมนครับผมซิลเวอร์แฟงก็เข้ามาตีธรรมดาใส่ซอมบี้แมนกายหงิดนะครับ แล้วก็ขีปนาวุธรอบที่สองมาแล้วครับผม ยังครับยังไม่สิ้นครับชีวิตแรกของซอมบี้แมนกายหงิดยังไม่ตายนะครับ King Engine มารอบที่สองแล้วครับผม ปัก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 ตุ้มหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับเรียบร้อยชีวิตแรกของซอมบี้แมนกายหงิดดับไปแล้วนะครับปัดฮุกอาชูราคาบุโตะนะครับเข้าไปต่อยด้วงของเขาขึ้นบนสวรรค์นะครับเปรี้ยงนะครับแต่ยังไม่ตายนะครับซอมบี้แมนกายหงิดลุกขึ้นมาพร้อมกับตีธรรมดาไปนะครับด้วงเขาก็ยังไม่ตายเหมือนกันครับผม ultimate skill ของซอมบี้แมนฝั่งตรงข้ามมาแล้วครับ เปี้ยงเรียบร้อยครับซอมบี้แมนกายหงิดชีวิตที่สองหายไปแล้วครับเหลืออีกสี่ชีวิตครับปันฮุกอาชูราคาบุโตะของฝั่งตรงข้ามสอยด้วงกายหงิดขึ้นบนสวรรค์หรือเปล่าน่าจะไม่ขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าด้วงของกายหงิดถึงมากนะครับแล้วก็ตามด้วยตีธรรมดาของซิลเวอร์แฟงฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ไม่ทันได้เขาสาด skill มารอบที่สามแล้วครับขีปนาวุธ ฮึบปัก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 เปี้ยงห้าหมื่น damage นะครับด้วงผมบอกว่าคัดมากนะครับนี่ขีปนาวุธหรือว่าจรวดที่พับกระดาษกันแน่นะครับ King Engine มาแล้วนะครับสี่แสนเจ็ดหมื่นนะครับยังไม่ตายครับผมยังชิลอยู่ครับมาฮุกอาชูราคาบุโตะของกายหงิดเข้าไปต่อยด้วงฝั่งตรงข้ามครับเพื่อเพิ่มเลือดให้กับตัวเองปึ๊บ เลือดเกือบเต็มครับผมซอมบี้แมนกายหงิดสะบั้นแขนครับผม ultimate skill ใส่ด้วงครับรับรองว่าไม่รอดแน่นอนครับผมหนึ่งล้านนะครับล่วงมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมซอมบี้แมนเขา ultimate skill มาอีกแล้ว เออซอมบี้แมนผมตายรอบที่ รอบที่ไหนวะรอบที่สามนะครับทุกคนเอ้ยยังไม่ตายด้วยครับโหอึดมากขีปนาวุธมาอีกแล้วรอบที่สี่แล้วครับผมซอมบี้แมนของกายหงิดก็ตายแล้วครับผมรอบที่สามแล้วครับคิงเอนจินมาครับ ultimate skill ใส่ด้วงของกายหงิดครับผมบอกเลยว่ายังชิวครับผมด้วงกายหงิดซัดกลับด้วยหมัดฮุกอาชูราคาบุโตะนะครับเข้าไปสอย คิงขึ้นไปบนสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยหรือเปล่ายังไม่ตายครับผมซอมบี้แมนกายหงิดตีธรรมดาไปนะครับคิงเขาติดไม่ย่อท้อเลยยังไม่ตายนะครับตอนนี้ ซอมบี้แมนฝั่งตรงข้ามตีธรรมดามานะครับแล้วก็ซอมบี้แมนผมเหลือกี่ชีวิตผมจำไม่ได้นะครับน่าจะเหลือประมาณสามไม่ก็สี่ชีวิตนะครับคิงเอนจินจากฝั่งตรงข้ามมาแล้วครับผมปัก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 เปี้ยงซอมบี้แมนของกายหงิดน่าจะตายรอบที่สี่เอ้าหายเฉยพักๆอยู่งงเลยเมื่อกี้ที่ฝั่งตรงข้ามตายเพราะว่ามาจาก passive ของซอมบี้แมนนะครับนอกจากซอมบี้แมนผมจะเกิดใหม่ได้เรื่อยๆแล้วเวลาที่ซอมบี้แมนตายจะสร้าง damage ใส่ฝั่งตรงข้ามทั้งทีม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็บวกกับสะท้อนของด้วงนะฮะเลยส่งฝั่งตรงข้ามไปนอนคุยกับรากมะม่วงโดยที่ไม่ต้องตีเขาเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้แมตช์ซอมบี้แมนกับเหล่าสรรพสัตว์ในการอธิบาย skill ของซอมบี้แมนนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับว่าซอมบี้แมนทำอะไรได้บ้างเริ่มด้วยตีธรรมดาก่อนเลยครับยิงปืนครับผมใครที่โดนซอมบี้แมนยิงจะทำให้ติดกระดูกหัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและการที่ศัตรูติดกระดูกหักจะทำให้เราได้ลูกไฟสองลูกนะครับเพราะว่าคอของซอมบี้แมนเนี่ยถ้าทำให้ฝั่งตรงข้ามติดกระดูกหักได้จะได้ลูกไฟสองลูกและถ้าเกิดทีมเรามีโล่ฟ้าๆก็จะได้ลูกไฟอีกสองจุดนะครับเพราะงั้นซอมบี้แมนจะ combo กับเมทัลไนท์และซิลเวอร์แฟงได้โหดมากนะครับกระดูกหักรัวๆแล้วก็สร้างโล่รัวๆทำให้ได้ combo ใช้ skill ทุก turn นะครับ ultimate skill สะบั้นแคนนะครับซอมบี้แมนจะเข้าไปตีรัวๆสร้างความเสียหายเยอะมากนะครับและความโกงของมันก็คือหลังจากที่มันทำ damage เสร็จมันจะฮิวให้เพื่อนทั้งทีมตาม damage ของซอมบี้แมนนะครับอย่างเกรียน ultimate skill ที่ว่าเกรียนแล้วมันดู passive skill มันนะครับอย่างที่บอกนะครับเวลาซอมบี้แมนตายจะสร้าง damage ให้ฝั่งตรงข้ามทั้งทีมนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และซอมบี้แมนจะเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนในทีมยังอยู่บนสนามนะครับและซอมบี้แมนของกายหงิดก็สามารถเกิดใหม่ได้ถึงหกชีวิตเลยนะครับเพราะว่าห้าดาวนะซึ่งถือว่าโคตรเกรียนเลยนะครับตายทีก็สร้าง damage ให้ฝั่งตรงข้ามทั้งทีมยังหน้าด้านเกิดใหม่ได้ถึงหกรอบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับสี่ดาวแล้ว damage ที่เวลาซอมบี้แมนตายจะมากกว่านะครับแถมยังเกิดใหม่ได้หกรอบนะครับในขณะที่สี่ดาวเกิดได้เพียงแค่สี่รอบเท่านั้นและเวลาซอมบี้แมนห้าดาวฟื้นขึ้นมาก็จะมีเลือดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเทียบกับสี่ดาวที่มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะงั้นซอมบี้แมนห้าดาวถือว่าคุ้มค่าและเก่งกาจมากๆนะครับและมาดูกันที่ core skill ของซอมบี้แมนนะครับพลังเกิดใหม่อย่างที่บอกครับเวลาฝ่ายตรงข้ามติดกระดูกหักและฝั่งเรามีโล่จะได้ลูกไฟแต่มันไม่ได้มีแค่นี้ครับทุกคนมันยังมีอีกหนึ่งความเกรียนครับในขณะที่เรากำลังสู้กันเมื่อมีตัวที่เคลื่อนไหวจะเด้งเลือดทันที สี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมครับผมเป็นระยะเวลาสอง turn เกรียนโคตรๆเป็นยังไงครับซอมบี้แมนเก่งและเกรียนโคตรๆเลยนะครับเอาละครับหลังจากที่เพื่อนๆได้เข้าใจแล้วว่าซอมบี้แมนทำอะไรได้บ้างและได้เห็นถึงความโหดของซอมบี้แมนกายหงิดรอบนี้เรามาดูทีมเต็มของซอมบี้แมนกายหงิดกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปซัดกับอันดับสองของเซิร์ฟนะครับจัดทีมครับผมมาได้แล้วอะตอมิกลูกพ่อปึ้งปู่ซิลเวอร์แฟงซูเปอร์ดักชายและเมทัลไน ครบทีมแล้วครับ โคตรเท่ เดี๋ยวเราให้อะตอมิกยืนกลางดีกว่านะฮะ เราจะเอาตัว damage ไว้หลังซอมบี้แมนนะครับ ประมาณนี้ละกัน มาครับ อันดับ สอง ของเซิร์ฟเขาจัดทีมคล้ายกับจานเจมากเลยนะครับ แค่เปลี่ยนจากซูเปอร์ดักชายเป็นแทงท็อปนะฮะ ไม่ได้ต่างกันมาก ลุยเลยครับทุกคนทีมเต็มซอมบี้แมนกายหงิดปึก สามร้อยหกสิบ เพชรเพื่อแมตช์มันๆ ผมยอมจ่ายได้ครับผม ลุยครับ มากำลังเข้าสู่โลก เอาละครับ มาถึงซอมบี้แมนกันนะสองฝั่งก็ยืนจ้องหน้าเพื่อดูเชิงกันก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ทันได้ของฝั่งตรงข้ามเปิดศึกไปด้วยขีปนาวุธนะครับเปรี้ยง เจ็ดแสน damage นะครับซิลเวอร์แฟงของฝั่งกายหงิดสร้างโล่ให้กับทั้งทีม แต่ว่าโล่ที่สร้างไม่เกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่า King Engine ทะลุโล่ครับผมสามล้านหนึ่งแสนถือว่าแรงมากๆนะครับไม่ทันได้ของฝั่งกายหงิดยิงขีปนาวุธกลับไปครับซิลเวอร์แฟงฝั่งตรงข้ามก็สร้างโล่ให้กับทั้งทีมเหมือนกันนะครับแทงท็อปฝั่งตรงข้ามก็ ultimate skill มานะครับแทงท็อปโอบรักนะครับทำให้เขามีโล่ถึง สองชั้นนะครับตอนนี้เขามีโล่ทั้งของแทงท็อปแล้วก็ซิลเวอร์แฟงนะครับอะตอมิกกายหงิดจะปาดเข้าหรือเปล่ามาแล้วครับอะตอมิกคิซึมโล่สองชั้นเข้าไหมครับเปรี้ยงห้าล้าน damage นะครับขนาดมีโล่ถึงสองชั้นยังต้านทาน damage ของอะตอมิกกายหงิดไม่อยู่ส่งผลให้เมทานายของฝั่งตรงข้ามลงไปนอนคุยกับร่างมะม่วงเลยนะครับและตอนนี้ซอมบี้แมนของเขาก็ลงไปนอนไปแล้วเหมือนกันนะครับชีวิตแรกซอมบี้แมนของเขาไปแล้วนะครับผมเอาละครับเรากำลังจะเข้าสู่ turn ที่สองแล้วนะครับรอบนี้คิงเขาจะแรงมากๆนะครับเพราะว่าลูกไฟเยอะมากมาแล้วครับคิงเขา King Engine ปักปักปักเปรี้ยงสามล้านเก้าแสน damage นะครับแม้ว่าจะแรงแค่ไหนชีวิตแรกของซอมบี้แมนฝั่งกายหงิดก็ยังไม่ดับสูญนะครับแทงท็อปเขา ultimate skill ใส่ซิลแฟงกายหงิดนะครับยังไม่ตายครับซิลแฟงกายหงิดเหนียวมากนะครับมาใส่น้ำทลายหินซ้ำใส่ซิลแฟงกายหงิดอีกนะครับโอ้โหซิลแฟงกายหงิดก็ยังยืนอยู่นะครับเหนียวมากๆครับผมซอมบี้แมนเขา ultimate skill ใส่ใครครับใส่ซอมบี้แมนกายหงิดนะครับปั้งเรียบร้อยครับชีวิตแรกของซอมบี้แมนฝั่งกายหงิดดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอะตอมิกคิซึมไปแล้วนะครับเปรี้ยงฝั่งตรงข้ามเจ็บเยอะมากนะครับตอนนี้ซอมบี้แมนกายหงิด ultimate skill ไปนะครับสะบั้นแขนใส่ทางฝั่งตรงข้ามนะครับตายแน่นอนครับหนึ่งล้านสามแสนไม่ตายครับติดไม่ย่อท้อครับผมโชคดีไปนะอาชูล่าคาบุโตะของกายหงิดมาแล้วครับหมัดฮุกอาชูล่าสอยด้วงเข้าไปบนฟ้าเลยนะครับแต่ไม่ตายอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยหมัดสายน้ำทลายหินของซิลแฟงกายหงิดนะครับ เปรี้ยงนะครับหายไปสองตัวเลยนะครับตีตัวหน้าทะลุถึงตัวหลังนะครับซิลเวอร์แฟงของเขาตายพร้อมกับแทงท็อปเลยนะครับซิลเวอร์แฟงกายหงิดโหดมากๆนะครับทะลวงทีไส้แตก turn ที่สามมาแล้วครับคิงเอนจินของฝั่งตรงข้าม รอบนี้ก็น่าจะแรงเหมือนเดิมครับผมยังไงครับผมเปี้ยงสองล้านเจ็ดแสนครับทีมกายหงิดยังยืนอยู่ห้าตัวครับผมสะบั้นแขนจากซอมบี้แมนเข้ามาแล้วครับปังปังเปรี้ยงครับผมซอมบี้แมนกายหงิดยังเหลืออีกหลายชีวิตมากนะครับเยอะจนจำไม่ได้แล้วนะครับอะตอมิกคิซึมมาต่อครับผมปั้งหนึ่งล้านสามแสนครับยังไงครับซอมบี้แมนเขาล่วงไปรอบที่ไหนแล้วไม่รู้นะครับสะบั้นแขนจากซอมบี้แมนกายหงิดมาแล้วครับยิงใส่ด้วงนะครับแปดแสน damage ด้วงเขาใกล้ตายแล้วนะครับผมอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นด้วงผมปิดฉากแล้วนะครับเปรี้ยงเรียบร้อยหมัดใส่น้ำทลายหินปิดฉากใส่กิ้งมาดูครับ เอาติดไม่ย่อท้อทีมมันมีไม่ย่อท้อเยอะมากนะครับซูเปอร์ดาวชัยเก็บงานได้ปุกปักเรียบร้อยครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับทีมซอมบี้แมนของกายหงิดโหดถึงใจเพื่อนๆเลยไหมฮะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังที่รอคอยกันแน่นอนนะครับและถ้าเกิดอยากจะหยุดยั้งการเกิดใหม่ของซอมบี้แมนกายหงิดก็ต้องฆ่าตัวอื่นให้ตายหมดนะครับและมันยิ่งยากกว่าเดิมเลยนะครับการที่จะเอาด้วงกายหงิดให้ตายก่อนซอมบี้แมนผมบอกแล้ว ว่านี่มันยุคของทีมยื้อ ทีมอึด ทีม damage ก็อย่างที่เคยบอกครับว่าตอนนี้ยุคของทีมอึดมันเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆจำอดีตฟูบุกิได้ไหมฮะ คนที่ speed ไวที่สุดในเซิร์ฟตอนนี้อันดับร่วงไปอันดับไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ ผมบอกแล้วสาย speed เหนื่อยแน่นอนครับ ผมอ่านเกมไว้หมดแล้วครับ ผมถึงไม่เคยทำทีม speed เลยนะฮะ เพราะสุดท้ายเดี๋ยวยุคของผมมันก็มาหาผมเองครับคุณผู้ชม แต่จริงๆแล้วอ่ะทีมซอมบี้แมนของผมอ่ะมันไม่ใช่ทีมที่เก่งที่สุดในตอนนี้ครับผม ทีมที่เก่งที่สุดใน meta ตอนนี้จะเป็นทีมแบบอันดับ สอง ของเซิร์ฟผมครับ God นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะเห็นว่าตัว damage ผมจะเป็นอะตอมิกตัว damage เขาจะเป็นคิงถ้าเกิดบอกตามตรง meta เนี้ยคิงดีกว่าอะตอมิกเยอะมากๆครับผม เหตุผลก็ง่ายๆครับที่คิงดีกว่า เพราะว่าเวลาคิงเขา ultimate skill คิง engine มาเนี่ยจะทะลุโล่ของซิลเวอร์แฟงครับเท่ากับว่าจะเข้าเนื้อเน้นๆเลยแถมเวลาคิง ulti เสร็จก็จะ heal ให้กับเพื่อนทั้งทีมนะครับยิ่งเหมาะกับทีมยื้อเข้าไปใหญ่ และมิหนำซ้ำคิงยังสามารถตัดลูกไฟฝั่งตรงข้ามได้ด้วยทำให้ turn แรกซอมบี้แมนผมออก skill ไม่ได้ ส่วนเรื่อง damage เอาจริงๆคิงจะแรงกว่าอะตอมิกครับ แต่ที่เห็นอะตอมิกผมปาดแรงกว่าคิงเนี่ย เพราะว่าอะตอมิกผมมันปั้นมาเวอร์เกินนะฮะ ถ้าเกิดพลังเท่ากันเนี่ยคิงได้เปรียบกว่าแน่นอนครับผม พอผมอธิบายอย่างนี้เสร็จเพื่อนๆก็น่าจะกำลังสงสัยนะครับว่า แล้วทำไมกายหงิดไม่ปั้นคิงล่ะครับ ก็ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับทุกคน แบบว่าหนาวมากๆเลยอะครับ ขนาดไม่ต้องปั้นตัว meta ก็ยังอยู่บนยอดเขานะครับ อยู่เป็นอันดับหนึ่งอะครับทุกคน อากาศข้างบนหนาวแท้หยอกๆนะฮะทุกคน เดี๋ยวเอาดีๆแล้วเหตุผลที่ผมไม่ปั้นคิงแล้วยังเอาอะตอมิกต่อนะครับ เหตุผลเดิมกับก่อน meta speed จะหายไปครับ นั่นก็คือผมทำทีมเผื่ออนาคตครับผม เหตุผลแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดผมปั้นคิงแทนอะตอมิกเนี่ย สุดท้ายแล้วในอนาคตเวลามีตัวใหม่เข้า ผมก็ต้องย่อยคิงครับ แล้วพอเราย่อยคิงปุ๊บของที่เราได้จากการย่อยคิงมาเราก็เอาไปต่อยอดไม่ได้นะฮะ เพราะว่าคิงเป็นสายพลังสีม่วงเนี่ย เพราะงั้นถ้าเกิดผมปั้นคิงในตอนนี้ในอนาคตผมก็จะประสบปัญหาเดียวกับอาจารย์เจในตอนนี้ครับ ซึ่งทำให้ทีมพังต้องโละทีมใหม่หมดเลยเวลา meta เปลี่ยน เพราะงั้นเวลาผมทำทีมเนี่ยผมจะนึกถึงอนาคตเป็นหลักนะครับ แล้วถ้าเกิดถามว่าอะตอมิกมันตก meta ก่อนคิงอีกกายหงิดจะทำอะตอมิกไปเพื่ออะไร มีเหตุผลครับผมคิงเนี่ยพอย่อยไปเอาไปต่อยอดตัวไหนก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ นอกจากเกียร์โลที่อีกเกือบปีกว่าจะเข้า แต่อะตอมิกเนี่ยถึงผมจะปั้นไปสุดแค่ไหนตอนเนี้ยผมก็ไม่เสียทรัพยากรในการปั้นฟรีๆครับ เพราะว่าในอนาคตไม่ว่าจะเป็นกระบองเหล็กหรือว่าแฟลตประกายแสง ถ้าเกิดมันเข้ามาผมก็สามารถย่อยอะตอมิกแล้วก็ปั้นตัวใดตัวหนึ่งในพวกนี้ให้ขึ้นมาแทนอะตอมิกได้ทันทีครับ จะไม่เปลืองทรัพยากรเลยนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณของกายหงิด Channel ครับผม ก็นั่นแหละฮะ ผมจะไม่ยอมเสียทรัพยากรฟรีในการปั้นตัวนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ สอง ที่ไม่ปั้นคิงนะครับ คิงมันทำได้อย่างเดียวเลยครับ คือ พี วี พี ครับผม ซึ่งจะต่างกับอะตอมิกที่สามารถต่อยอดไปตีบอสได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ เพราะงั้นระหว่างนี้แม้ว่าอะตอมิกจะตก meta ผมก็สามารถเอาอะตอมิกไปฟาร์มของเพื่อให้โหดขึ้นในอนาคตได้นะฮะคุณผู้ชม และเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ สาม ก็อะตอมิกมันลูกรักผมอะครับ จะให้ย่อยได้ยังไง แต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็จะไม่ฝืนธรรมชาตินะฮะ กระบองเหล็กเข้าผมอาจจะยังไม่ย่อยอะตอมิก แต่ถ้าเกิดแฟลชประกายแสงเข้าเมื่อไหร่ ต้องย่อยอะตอมิกให้แฟลชประกายแสงกินแน่นอนครับผม ทีมสุดโหดในอนาคตที่ผมวางไว้นะครับ ก็จะเปลี่ยนจากเบอร์ดักชายเป็นกาโรนะครับ เปลี่ยนจากเมทัลไนท์เป็นกระบองเหล็ก แล้วก็เปลี่ยนจากอะตอมิกเป็นแฟลชประกายแสงครับผม ครบทีมเมื่อไหร่ไร้พ่ายแน่นอนครับคุณผู้ชมจริงๆ แค่นี้ก็เถื่อนสุดๆละยังไงก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์ติชมกันได้ครับผม ผมอ่านเมนต์ตลอดครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะสนุกกับซอมบี้แมนของกายหงิด Channel นะครับ What is your hair and your hair?
I come and go like a rah rah round. They don't want it to be going on on on. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like.